ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้อยู่กับช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยเย้ วันนี้จะเป็นแมตช์อะไรจะสนุกแค่ไหนไปรับชมกันเลยครับก็มาครับแล้วเข้ามาอยู่ในเกม Roblox กันแล้วนะครับผมเย้อ๋อแมตช์นี้เป็นแมตช์เหยียบสีครับผม แต่เป็นเหยียบสีขั้นบันไดครับผมโอเคงั้นไปกันเลยดีกว่า ไม่ต้องให้มันเสียเวลา เย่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  มาแล้วพวกเราแล้วสีอะไรเฮ้สีอะไรเอ่ยอ๋อสีแดงนี้ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอาเจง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 ฮะดูสิอ้วนจะไปได้ไกลแค่ไหนให้สีเขียวตรงนี้ละกัน <laughs> อ้วนจะหัวหมอดีกว่าให้เขาขึ้นกันไปก่อนเลยได้เขารีบอะฮะอ้วนไม่รีบอะฮะดูความหัวหมอของอ้วนดูนะอ้วนจะไปได้ไกลแค่ไหนอะไปดิอ้วนไม่รีบอ้วนอยู่แค่ตรงนี้พอ อยู่แค่ตรงนี้พออ่านั่นมันก็เลื่อนขั้นหนึ่งสบายอ้วนเลยแหละอ้วนไม่รีบอ้วนใจเย็นน้ำเงินเอาไปดิน้ำเงิน น้ำเงินน้ำเงินอ่ะดูสิ อ่ะมันก็ห้าแล้วต่อไปก็หกใช่ไหมหกหกหกแล้วแล้วแล้วสีฟ้าอ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะอ่ามันก็เลื่อนใหม่ ไปแล้วล่ะอาจจะเกย อ้วนไม่รีบจ้าสีขาวเดินหน่อยดีกว่าเดี๋ยวมันจะช้าเกิน เดี๋ยวมันจะช้าเกินไป ไปแล้วสีอะไรยังไง สีอะไรสีแดงแรงฤทธิ์อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะมาแล้วแหละเย้ตอนนี้ก็ถึงชั้นเก้าแล้วล่ะอ่าฮะสีฟ้าสีฟ้าตรงนี้แล้วกันไม่รีบอ่าฮะ ยังไงยังไงอ่าฮะอ้วนไปได้ไกลแค่ไหนเรามาดูกันเรามาเชียร์อ้วนด้วยกันนะครับอาจจะเคย เชียร์อ้วนด้วย เชียร์อ้วนด้วยครับเชียร์อ้วนด้วยครับ อ่าสิบสองแล้วอ่าฮะอ่าฮะไปสักร้อยหนึ่งก็พอละมั้งวันเนี้ย ร้อยหนึ่งเลยเหรอ ร้อยหนึ่งเลยเหรออ่าตรงนี้พอไม่ต้องไปไหนไกล ต่อไปสีอะไร สีอะไรมาเลยมาเลยอ่าฮะมาเลยอ่ะตรงนี้ก่อน ไม่ไปไหนไกลเอาขั้นเดียวพออาจจะเกยไม่รีบ ไม่ต้องรีบอาจจะเกยแล้วแล้วเฮ้ยโอ้โห งานเข้าอ้วนไหมอ๋อเกือบเข้าอ่ะสีขาวครับผม งานเข้าไหม ไปกันแล้วอาจจะเกยจะเกยสีอะไรนี้สีแดงนี้ สีแดงนี้ สีแดงนี้ไปแล้วล่ะไปแล้วล่ะสีฟ้านี้ เฮ้ยอย่าอย่าอย่าโลภมากโลภมากลาภหายนะอ้วนฮ่ายังไงกันครับสีน้ำเงินน้ำเงินแล้วพวกเราแล้วน้ำเงินนี้ละกัน อ่าชั้นที่ยี่สิบวัดเจอ้วนเองล่ะอาจจะเกยไปแล้วล่ะอาจจะเกยอาจจะเกยอ่าให้เอาตรงนี้ก่อนละกันนะฮะอ้วนกลัว อ้วนกลัว อ้วนกลัวไปแล้วล่ะอาจจะเกยสีอะไรเนี่ยเฮ้ยดากเฮ้ยไอ้ช่างมันตอนเนี้ยตอนนี้เราต้องไปให้ถูกสีก่อนโอเคเอาสีนี้ก่อนลงใจแล้วล่ะ ชั้นที่ยี่สิบสี่ครับผมอ่าฮะมาแล้วแหละอ่าฮะอ่าฮะไอ้สีชมพูอ๋อฮะอย่าเพิ่งไปไหนตรงนี้ก่อนละกัน ตรงนี้ก่อนละกันไปแล้วอ๋ออ๋อฮะฮะชมพูนี้เหรออ่าชมพูนี้ก่อนอย่าเพิ่งไปไหนยังไม่มั่นใจอย่าเพิ่งรีบ อย่าเพิ่งรีบถ้าคุณไม่มั่นใจน้ำเงินเย้ วู้ฮู้ อ๋อชั้นที่ยี่สิบเจ็ดแล้วพวกเราอ๋อฮะ อ๋อฮะแก๊งเรามีใครตกมาบ้างยังฮะฮะเฮ้ยเฮ้ยไปก่อนเลยเอานี้แหละ อ่าฮะฉันอยู่ตรงนี้แล้วกันนะฮะฉันไม่รีบ ฉันไม่รีบอ่าฮะแล้ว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 อาจจะเกยฉันไม่รีบอ่า ถ้าฉันไม่รีบมันจะไปได้ถึงไหนอยากจะรู้เหมือนกันฮะฮะ ชั้นที่เท่าไหร่แล้วสามสิบแล้วเย้ เฮ้ยสีฟ้าทันไหม โอเคทันจ้า ทันแล้วจ้าชั้นที่สามสิบเอ็ดครับผมอ้าวตื่นเต้นจังเลยอ่าฮะว่าจะไปชั้นห้าร้อยเลยเหรอโอเคแน่นอนฮะ เอาเท่าที่ได้พอวันนี้อาจจะเกยขำๆเฮฮาปาร์ตี้ไปพออาจจะเกยเฮฮาปาร์ตี้ก็มา เอ้ยอายายาอายายาอายาอายายายาสีเขียวจ้าอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
เรื่องนี้มันง่ายสำหรับอ้วน อ้วน
แล้วชั้นที่สามสิบหกแล้วพวกเรา
เอาฮู้
ไว้อ่าฮะเอาตรงนี้พอครับไปตรงนั้นเดี๋ยวมันอ่าฮะเดี๋ยวสมอเล่อ่าฮะเฮ้ยแล้วพวกเราไปกันต่ออาจจะเกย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 อ่าฮะน้ำตาลมาแล้วล่ะอาจจะเกย
สีน้ำตาล
อ่ามันเหมือนสีน้ำตาลไหม เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละอ๋อเอาแล้วแหละกลับก่อนกลับก่อน กลับก่อนไปแล้วแล้วแล้วน้ำตาลตรงนี้น้ำตาลอาจจะเกยน้ำตาลตรงนี้แหละ อ่าชั้นที่สี่สิบสองแล้วแหละโอเคไปแล้วล่ะ ใจเย็นๆนะพวกเราพวกเราสีขาวแล้วอ๋อเกือบ ต่อไปชั้นที่สี่สิบสามอ๋อฮะ อ๋อฮะแล้ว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 อ๋อน้ำตาลน้ำตาลอยู่ไหนอ๋อกลับก่อนกลับก่อนกลับก่อน เกือบแล้วล่ะเฮ้ยสีอะไรอ๋อฮะอ๋อฮะโอเคอันนี้ล่ะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบมาก ตอนนี้ฉันเสียวยังไงก็ไม่รู้เลยอ่ะให้สีเมี่ยงแล้วสีเมี่ยงแล้วอาจจะเกยฉันดูสีเมี่ยงแล้วแหละสีม่วง อ่าฮะ
ชั้นที่สี่สิบเจ็ดกำลังมาถึง ยูยูยู ยูยูยู
โอเคอ่าฮะเลสไม่สีแดงอาจจะเกยแรงฤทธิ์เฮ้ยฉันห้าสิบแล้วแล้วผู้ไรนิดเดียวทนหน่อยอ้วนทนหน่อยถึงแล้วล่ะอ่าฮะถึงแล้วล่ะถึงแล้วล่ะฉันห้าสิบอ่าฮะอ่าฮะเร็วทางไหนอะทางไหนล่ะเฮ้ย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 โอเค black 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 เอ้ย black โอ้โหเกือบโอ้โหเกือบแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะอ่าให้อ่าให้อ่าไม่กล้าเลยคนนี้เอาตรงนี้ก่อนแหละอย่าเพิ่งไปไหนเย้ชั้นห้าสิบของอ้วนอ่าฮะอ่าฮะทะลุแล้วแหละทะลุแมทเลยเหรออ่าฮะ อ่าฮะเย้ อ่าฮะอ้วนจ๋าจริงๆเลยอ่าฮะมีห้าสิบชั้นเหรอไอ้เราก็คิดว่ามันเป็นลายปัญหา จ๋าจริงๆเลยจะเกยจะเกยจะเกยหวัดดีอ้วนเองล่ะเย่เย่เย่ มาแล้วพวกเราไปกันเลยเย่สีม่วงมาแล้วอ่าฮะรอบสองอ้วนจะไปได้ไหม ต้องได้ดิอ่าระดับอ้วนนะฮะระดับอ้วนเลยเหรออ่าฮะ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 ระดับอ้วนระดับอ้วนยังไม่ถึงไหนเลยตกแล้วอาจจะเกยไม่เป็นไรหรอกนะอ่าฮะ
เกมมันเพิ่งเริ่ม สวัสดีจ้าน้องผมเหลืองจำพี่อ้วนได้ไหมจุ๊บจุ๊บ <laughs> ไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละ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 
ไปแล้วล่ะนี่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  ตรงนี้แหละอาจจะเกยโซล่าไอ้เจอโซล่าเฉยไปแล้วไปแล้วโซล่าสีขาวตรงนี้อาจจะเกย เฮ้ยอ้าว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 เฮ้ยจัมโบ้จัมโบ้เร็วฉันเจ็ดแล้วแหละพวกเราไปกันอาจจะเกย
สีเขียวนี้ละกัน
อ่าฮะ อ่าฮะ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 ตามองสีระหว่างวิ่งอ่ะฮะตามองสีไว้นี่แหละเอาแค่นี้พอไม่ต้องรีบ <laughs> ฉันก้าวแล้วแหละอ่าฮะ ไปแล้วแหละแล้วอาจจะเกยสีม่วงอ่ะตรงนี้พอ อ่าฮะเอาตรงนี้พอให้โซล่าโซล่ามันเกาะฉันนี่นามันตามฉันให้แล้วสีน้ำเงินน้ำเงินเน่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 ไม่ต้องไปไกลเดี๋ยวหมดเวลาฮ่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 า เฮ้ยยาไอ้ยายายาไอ้ยายายาไปเลย ฉันเอานี้ดีกว่าฉันไม่รีบ ฉันไม่รีบไอ้อ้วนหัวหมาอาจจะเกยไอ้อ้วนหัวหมาอาจจะเกยเวลายังเหลือก็ตรงนี้ละกัน ไอ้โซล่าอ่าฮ่าฮ่าฮ่าไปแล้วแหละ แล้วอ่าฮะ อ่าตรงนี้พออ่าฮะอ่าฮะ จะเกยจะเกยด่านที่สิบห้าแล้วแหละอ่าชั้นที่สิบห้าไม่ใช่ด่านฮะ เฮ้ยสีเขียวสีเขียวสีเขียวอ่าฮะอ่าฮะ
สีเขียวแก่
งักมีงักด้วยล่ะแก่พอไม่มีงัก เร็ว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 เย็นเลยเย็นเลยเย็นรอเย็นรอเย็นเลย
สีเยลลี่ yellow
โอเค อ่าฮะชั้นที่สิบแปดแล้ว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 พวกเราตั้งใจหน่อยแล้วนี่ไง อันนี้หรือเปล่าเออโอเครอดแล้วแหละ รอดแล้วแหละไปแล้วล่ะอาจจะเกยจะเกยจะเกย กลับก่อนเอาตรงนี้ละกัน เสียวฮะ เย่เย่เย่
นี่คืออะไรชั้นที่ยี่สิบ
อ๋อฮะ
จะถึงทางแล้วแหละพวกเราสีเหลืองไปเร็ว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 
ไอ้โซล่าอ๋อทิ้งขี้ไว้ตรงนี้เหรอเนี่ยมันเหม็นจังเลยไปแล้วล่ะอาจจะเกยตรงนี้พอตรงนี้พอวิ่งไปดิแล้วตรงนู้นนะมีอีก <laughs> แล้วอาจจะเกยไปแล้ว
พวกเราเร็วมาแล้ว
เฮ้ย โซล่าสีแดงนี่อ๋ออ๋อเกือบแล้วแหละโซล่าพาเมาด้วยอ๋อโซล่าพาเมาปะเนี่ยฮะไปแล้วแหละ ไปแล้วแหละให้สีเหลืองสีเหลืองอันนี้พออ่าไม่ต้องไปไกลมาก <laughs> ไปไกลมากเดี๋ยวเดสมอเลยหมอด เอาให้น้ำตาลน้ำตาลนี่ละกัน น้ำตาลนี่ละกันหวัดดีจ้าน้องสาว จะไปเที่ยวกับพี่ล่ะโอเค ให้สีแดงไหนเฮ้ยเฮ้ยกลับแล้วกลับก่อนอ่าโซล่าไปก่อนเลยบ๊ายบายนะเจอกันใหม่ <laughs> ไปแล้วแหละโซล่า
อ้าวเอาแล้วแหละว่าแต่โซล่าว่าแต่ไอโซล่า
อ๋อ อ๋อเกือบอ๋อ
ดีฉันตกมาแค่ชั้นนี้
อ๋อโอ้อัน โอ้อันว่าใจเย็นหน่อย <laughs> ไปล้อมัน <laughs> ไปล้อมันเกือบตกหมดเลย
อ๋อจะถึงครึ่งทางอยู่แล้วอ๋อเอาทีละชั้นพอละ
อ๋ออยู่ใกล้โซล่าโซล่ามันจะพาเดินหน้าอย่างเดียวเลยนี่นะ อ่า แล้วพวกเราอาจจะเกยจะเกยอาจจะเกยสีเดิม ต้องไปไหนหรอกเอาทีละชั้นพอละกัน
สูตรอ้วนสูตรหัวหมอ
มาแล้วแหละชั้นที่ห้าแล้วล่ะ อาจจะเกยจะเกยอ่าฮะไหว ไหว อ๋อสูงเหมือนกันนะเนี่ยยิ่งสูงยิ่งหนาว
ยี่สิบหกแล้วแล้ว สีอะไร
โอเค โอเค โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคเฮ้ยเฮ้ยน้ำเงิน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 จะเกย เย่ โอเคโอเคทำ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 ไปแล้วไปแล้ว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 สีอะไรวะสีอะไรอ๋ออันนี้ตกใจเลยสีนี้ก็สีดำแม่งคล้ายๆกันเลยบางทีอ่าฮะฉันก็มั่วเหมือนกันนะบางครั้งอ่ะอ่าสีฟ้าแล้วอ๋อ อ่าฮะมาครึ่งทางแล้วล่ะพวกเราอ่าฮะเราเลยครึ่งทางมาแล้วนะตอนนี้ด่านที่สามสิบแล้วอ่าชั้นที่สามสิบ ด่านที่สามสิบ
เฉยอ้วน
ชั้นที่สามสิบสองมาแล้วล่ะอาจจะเกย ไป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 โอเค ว้ายสีขาวโอเคอ่าฮะสีขาวอ่าฮะ ไปเร็ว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 แล้วไอ้อันไหนวะอันนี้ดิพิงอ๋ออ๋ออ๋อเกือบแล้วแหละเกือบแล้วแหละอาจจะเคยแล้วโอ้โหอีกสิบห้าก็จะถึงเส้นชัยแล้วนะ เฮ้ยสีไม่มาสักทีล่ะเอาแล้วแหละ เอาแล้วแหละเอาแล้วแหละอ๋อเกือบแล้วแหละอ๋อเกือบแล้วล่ะเกือบแล้วล่ะ แล้ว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 อ่าให้สีไหนอ่าให้สีเดิมบ่ เอาแล้วแหละอ๋อสีนี้อยู่ไหนล่ะฮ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 ะ อ๋อตกบนชั้นที่ยี่สิบเอ็ดเลยงงเลยล่ะอ๋อ อ่าจะถึงเส้นชัยอยู่แล้วตะกี้นี้อ๋อ อ่ายากเหมือนกันนะเนี่ยทำไปเล่นไปอ๋อ รอบแรกมากๆกับฟุกนี่หว่าไอ้อ้วน จริงๆแล้วถ้าใจเย็นกว่านี้มันก็ได้อ้วนมันใจร้อนไงให้โอกาสอ้วนหน่อยแล้วกันนะอีกครึ่งทาง มา มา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 
ถึงช้าหน่อยจะถึงชัวร์
เอาอะไรล่ะถ้าถึงชัวร์ดีกว่า ไปเร็ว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 ฮะอยู่ที่เดิม เอาถึงชัวร์อ้าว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 มัวละ มัวสีหรือเปล่าเนี่ยมัวสีหรือเปล่าไปแล้ว
เย้
อาจจะเกยจะเกยอ่าฮะอ่าฮะ อ่าฮะมาแล้วแหละครึ่งทางแล้วแหละไปอีกครึ่งทางเองอดทนหน่อยนะอ้วนโอเคครับอดจะอดทนครับ <laughs> ไปเร็วแล้วสีอะไรน้ำเงิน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 แรงฤทธิ์ฤทธิ์ฤทธิ์แรงฤทธิ์แฮะ จะเก๋ฮ่าฮ่าฮ่าสีอะไรฮ่าฮ่าฮ่า น้ำเงินนี่อาจจะเก๋ มาแล้วแหละพวกเราเตรียมแล้วสีอะไรวะสีอะไรนั่นไงทันไหมเนี่ย อ่าทันอยู่แล้วล่ะอาจจะเก๋โอเค มาเร็วไปกันเร็วอ๋อสีอะไร black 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 อ๋อฉันจะหลงกับ black กับไอ้เขียวนี่ทุกทีเลยนะ black กับเขียวนี่มันคล้ายๆกันเลย black กับเขียวแก่ เฮ้ยสีแดง red red อ๋อมี S ด้วย red อ่าฮะพอละอาจจะเก๋จะเก๋จะเก๋เย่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 อะไรนะ อะไรเนี่ยเอาแล้วแหละ เอาแล้วล่ะอ๋ออ๋ออย่าพึ่งดิอ๋อไอ้มาแม่งวนอยู่กระดานที่สามสิบนี่แหละปะท้าไอ้อาจจะเกย อ่าแล้วอ่าอีกสิบแปดด่านเท่านั้นนะ อดทนหน่อยดิโอเคครับว่าจะอดทนแล้วครับไม่รีบแล้วอ่าที่มันตกนี่เพราะอ้วนรีบนะรู้ป่ะถ้าอ้วนไม่รีบก็ถึงแล้วแหละป่านเนี้ยนี่ พลังโมรุนแรง พลังโมรุนแรงอาจจะเกยไอ้หยาไอ้หยาไอ้หยา อาจจะอาจจะเกยอ่าฮะมาแล้วแหละเร็ว เร็ว เนี่ยตรงนี้พา ไม่ต้องไปไหนไกลหรอก อยู่เฉยๆแหละมาแล้วไอ้โซล่าตามมาหรือเปล่าฮะอ่าฮะไอ้สีเมี่ยงแล้วจะกึยโอเคโอเคโอเคแล้วแล้วไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนเลยเรา <laughs> ยังไงแล้วอาจจะเกยจะเกยจะเกยไอ้ชมพู
ชมพูชมพูเฮ้
พิงพิงแล้วอีกสิบด่านเท่านั้นแล้วด่านที่สี่สิบแล้วอ๋อแล้วอีกนิดเดียวไอ้โซล่าตามฉันมาทันเลยล่ะฮะอ๋อเก่งนี่นะอ๋อโซล่าก็เก่งเหมือนกันนะอ๋อมันตามเรามาทันนะดูดิอ๋ออ้วนแปลกเยอะเกินไปหน่อยไม่ต้องไปไหนไกลหรอกจะรีบอีกเหรออยากจะรีบอีกเหรอฉันไม่รีบแล้วแหละฉันไม่รีบแล้วแหละอยู่เฉยๆพออดทนแค่แปดอันเท่านั้นอ่าอดทนอีกแค่เจ็ดอันเท่านั้นอีกแค่เจ็ดอันเท่านั้นไว้ลงเลยลงล่างแล้วแหละอดทนดีกว่าอดทนหัวหมอหน่อยอีกหกอันอีกแค่หกอันเท่านั้นอ้วนโอเคสีน้ำตาลแล้วแหละอ่าฮะแล้วอีกห้าอันอีกห้าอันเท่านั้นนะเห็นแล้วล่ะเห็นท้องฟ้าแล้วล่ะเห็นท้องฟ้าแล้วล่ะพวกเราเฮ้ยเอาแล้วล่ะเอาแล้วล่ะงานเข้าอ้วนแล้วล่ะงานเข้าอ้วนแล้วล่ะอ่าไม่เข้า <laughs> คิดว่างานเข้า <laughs> เฮ้ยเฮ้ยสีอะไรสีอะไรอ๋อนี่ตรงนี้อ่ะเฮ้ยแล้วอ๋ออีกสามอันเท่านั้น
อีกสามอันเท่านั้น
อ้วนก็จะเข้าเส้นชัยแล้วล่ะอ่ะเฮ้ยสีนี้แล้ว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 อ๋อฮะอีกสองอันเท่านั้นแล้วล่ะพวกเราอ๋อฮะอ๋อเวลาหมดอ๋อจบละเวลาหมดอ๋อจบเลย